รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่นะฮะผมขออนุญาตนะครับ อืม อืม ผมว่าสองคำก็ไม่พอ อยู่กลางป่าแบบนี้จะไปหาพิซซ่าที่ไหนให้ล่ะเนี่ย มีไก่ย่างจะกินพิซซ่ามีแฟนต้าจะกินสไปซ์ โอ้โห อืมอย่าเพิ่งมา กำลังใช้ความคิด อืม อืม เฮ้ย เอ้ามีร้านพิซซ่าอยู่จริงๆด้วยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือคลิกไอเดียครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดต้นเพชรอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับเนี่ยครับผมกำลังได้รับออเดอร์มาบอกว่า คนที่บ้านเนี่ยอยากจะทานเหลือเกินนะครับพิซซ่าแต่ว่าจะหาซื้อที่ไหนล่ะครับมาอยู่กลางป่าแบบนี้ บังเอิญว่ามาเจอร้านนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าหน้าตาจะสวยงามขนาดไหนและจะอร่อยขนาดไหนครับตามผมไปเลยครับ สวัสดีครับพี่วันดีหรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ครับผมเจ้าของร้านชื่อว่า
พิซซ่าแอนกระซางค่ะ
พิซซ่าแอนกระซางกระซางนี่แปลว่าอะไรครับ
กระซางนี่แปลว่าแล้วแต่หรือว่าอะไรก็ได้สบายสบายอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อขึ้นอยู่กับลูกค้าเลย
ค่ะ
นะครับกระซางนะฮะก็จะเห็นว่ามีเสื้อที่ขายอยู่ในร้านด้วยนะเป็นเป็นลายกระซางเนี่ยนะฮะก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้แต่มาพูดถึงพิซซ่าก่อนนี่วางอยู่ข้างหลังนี้นะครับสองถาดนี้นะครับ เป็นพิซซ่า รูปแบบไหนฮะ
เป็นพิซซ่า homemade ค่ะ
homemade
แป้งทุกขั้นตอนจะทำเองกับมือกับทำเองหมดเลยค่ะ ทุกขั้นตอนตั้งแต่นวดแป้ง
ครับ
ทำแผ่นเองหมดค่ะ
อ่า ทำเองทุกขั้นตอน
ทำเองทุกขั้นตอนค่ะ
แล้วเป็นพิซซ่าที่ใช้ฟืนด้วย
ค่ะ
ใช้ฟืนทำไมถึงใช้ฟืนครับ
ใช้ฟืนเพราะว่าที่บ้านเรามันมีฟืนหาได้ง่ายใช่ไหมคะหาตามป่าค่ะ
ฟืนเยอะใช่ไหม
แล้วก็ ที่ที่ที่ต้องใช้ฟืนเพราะว่าก็ประหยัดไฟฟ้าด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นไม้อะไรครับส่วนมาก
ลดโลกร้อน ส่วนมากจะเป็นไม้ยูคาไม้อะไรก็ได้ค่ะ ที่มันที่เราไม่ได้ใช้งานอะไรแล้ว ก็มาทำเป็นฟืนได้ค่ะ
อืมแล้วนี่เตาเตาทำจาก
เตานี้ทำจากดินเหนียวก็ขุดเอาจากตรงนี้บ้างค่ะ
ดินเหนียว
ก็มีผสมกับปูนเล็กน้อยค่ะ
อ่า
ก็พอใช้มันจับเป็นก้อนเกาะกันได้อะค่ะ
ครับผมทำไมถึงมีแนวคิดว่าอยากจะเปิดร้านพิซซ่าที่อำเภอมัญจาคีรี
แนวคิดเหรอคะก็มาจาก
ครับผม
ลูกๆหลานๆชอบทานไงคะทีนี้ชอบทานแล้วคิดว่าที่มันจานเราก็ยังไม่มีแล้วก็ไม่มีแบบ
ครับ
homemade แบบนี้เราก็
ครับ
เห็นในโลกออนไลน์ก็มีทั่วๆไปใช่ไหมก็เลยอยากทำดูบ้าง
ส่วนใหญ่ก็คือมันต้องเกิดจากความรักความชอบก่อนเนาะ
พอรักความชอบในทางทำทำอาหารทำนู่นทำนี่ค่ะทำพิซซ่าอย่างนี้ก็ชอบทำค่ะ
ครับ แล้วหลังจากที่ชอบเสร็จแล้วมันไม่พอมันต้องไปหาความรู้ต่างๆ ตรงนี้เราไปร่ำเรียนไปฝึกทำยังไงที่ไหนฮะ
ส่วนมากแม่จะไม่ค่อยฝึกฝึกจาก YouTube บ้างอะไรด้วยก็ทำทดลองทำมาเรื่อยทานมาเรื่อยๆ
เรียนรู้ด้วยตัวเอง
ค่ะเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วคิดว่ามัน ก็ให้เพื่อนให้อะไรทานดูว่ามันก็ใช้ได้ก็ลองมาทำดูค่ะ
ครับผม แล้วตอนนี้ทำออกมากี่หน้า
ตอนนี้เอามาประมาณห้าหรือหกหน้านี่แหละค่ะ
ห้าหกหน้าแล้วมีอะไรบ้างครับที่เป็นเด่นๆ signature ของร้าน
signature นี่ก็คือส่วนมากจะเป็นที่ที่ขายดีใช่ไหมคะจะเป็นหน้ารวมมิตรสำหรับเด็กๆใช่ไหมรวมมิตร
ครับ รวมมิตร มีอะไรบ้างฮะรวมมิตรเนี่ย
รวมมิตรจะมีแฮมมีไส้กรอกมีปูอัดมีมีหลายๆอย่างนะคะค่ะง่ายๆสำหรับเด็ก
อ่า ทานง่ายๆสำหรับเด็ก อ่าอันนี้หนึ่งละรวมมิตรมีอะไรอีกครับ
แล้วก็มี Hawaiian
Hawaiian
Hawaiian ค่ะแล้วก็มีซีฟู้ด
อืม
อ่าแฮมชีส
ครับ
แฮม sausage
อ่า
ค่ะ
ไส้กรอก
ค่ะไส้กรอก sausage ปูอัด
อ่า
ค่ะ แล้วที่ว่าเป็นกระซังแบบตามตามตามใจลูกค้าว่าจะสั่งใส่อะไรได้บ้างอะไรแบบนี้
หน้ากระซาง
ค่ะหน้ากระซังค่ะ
คือเปิด เปิดกว้างเปิดกว้างได้เลยว่าจะ
ค่ะ ค่ะเปิดกว้าง
mix อะไรมาคู่กับอะไรได้หมดเลย
เพราะว่าเรายังไม่เน้นถ้าลูกค้าจะใส่นู่นใส่นี่ให้ได้ไหมเราก็ทำได้ค่ะก็ทำทำให้ได้ค่ะตามที่ลูกค้าสั่ง
ครับผม ใช้เวลานานไหมครับสมมติว่ามีออเดอร์มาตอนเนี้ยมาสั่งไว้แล้วสมมติว่าอยากได้ Hawaiian รอกี่นาทีครับ
ถ้าเราเราอบตัวเตานี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ประมาณห้าหรือหกนาที
ฮะ
ก็ได้แล้วค่ะ
ห้าหกนาทีได้แล้ว
เพราะว่าเตาเตาถ่านของเตาฟืนของเรานี่อบได้ประมาณสองถึงสามนาทีก็สุกแล้วค่ะ เพราะมันต้องได้อุณหภูมิที่ตื่นเช้ามาเราต้องมาทำให้มันมีอุณหภูมิที่มันลงตัวแล้วในนี้เข้าไปอบแป๊บเดียวมันก็จะสุก
อืม เหรอ ขั้นตอนในการที่เราจะอบเนี่ยต้องติดไฟยังไงต้องรอให้
เราต้องติดไฟไฟไว้ก่อนประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงเพราะว่าไฟมันจะได้อุณหภูมิ
โอ้เหรอฮะ
ที่ที่พอดีที่เราจะอบได้สุกต่อไปง่ายๆเพราะว่าอย่างมีออเดอร์มาเยอะๆเราก็ได้เอาไปประมาณสักสามนาทีไม่เกินห้านาทีเราก็ต้องได้พิซซ่าออกมาแล้ว
ไม่ใช่ว่าคือจุดจุดแล้วดับจุดดับจุดอ๋อ
ไม่ค่ะเราต้องรักษาอุณหภูมิไว้ตลอด
โอเค
ค่ะ
ครับอันนี้คือการทำงานของเขา
ค่ะ
นะฮะอ่ะอย่างที่เราเห็นนี้นะครับเตรียมไว้สองถาดด้วยกันมีหน้าอะไรบ้างครับ
อันนี้หน้าแฮมมะกอกดำค่ะ
แฮมมะกอกดำ
ค่ะ
ยังไงครับอ่ะมะกอกดำ
มะกอกดำนี้จะเป็นมะกอกมาจากต่างประเทศใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
มาจากต่างประเทศ
ค่ะ
จริงป่ะ
ค่ะยิ่ง
เหรอ
ค่ะ
อันนี้นะที่เห็นนี่นะครับ
ค่ะ
มะกอกดำ
ค่ะ อันนี้เป็นหน้า รวมมีรวมพริกหวานค่ะ
รวมพริกหวานด้วย
ค่ะเพราะใหญ่จะชอบทานพริกหวาน
อ๋อ
ก็เลยทำพริกมันจะมีรสชาตินิดหน่อย
ถ้าเด็กๆก็ไม่ต้องสั่งพริกหวานก็ได้
ค่ะใส่พริกหวาน
นะครับอ่ะเดี๋ยวจะลองอบให้ดูก่อนสองถาดนี้แล้วเดี๋ยวไปนั่งคุยกันว่า
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วหน้าตาดีแบบนี้แล้วรสรสชาติเป็นไงเดี๋ยวเรามาคุยกันครับผมเดี๋ยวให้พี่ทำงานนะครับเชิญครับ
รสชาติเป็นไงค่ะ ค่ะ
พิซซ่าอยู่เต็มโต๊ะเลยนะครับสามถาดเลยนะฮะพี่วันดีครับมีหน้าอะไรบ้างครับ
อันนี้จะเป็นหน้าซีฟู้ดรวมทะเล
ซีฟู้ดรวมทะเล
ค่ะทุกอย่างมี
กุ้ง
กุ้งปลาหมึก ปูอัดแล้วก็เนื้อปู
หอย
ค่ะหอยนางรมหอยแมลงภู่ด้วยค่ะ
ปู
ค่ะแล้วก็มีพริกหวานพริกหวาน
นะครับ อ่า
ค่ะแล้วก็นี่จะเป็นหน้ารวมพริกหวานจะเป็นแฮมชีสพริกหวานรวมค่ะจะมีพริกหวานพริกสีแดงสีเหลืองค่ะ
ซีฟู้ดนะ ครับ อืม
อันนี้มีชีส
เพิ่มสีสันเนาะ
ค่ะเพิ่มสีสัน
มีสีแดงมีสีเหลือง
แล้วก็จะมีรสชาติขึ้นมาอีกหน่อยสำหรับผู้ใหญ่ใช่ไหมคะถ้ามีพริก
อ่า ออกเผ็ดออกเผ็ด
ค่ะเอาเผ็ดนิดๆแล้วนี่จะเป็นหน้ามะกอกดำจะเป็นแฮมชีสมะกอกดำค่ะ
ครับ
เป็นมีแฮมแฮมหมูแฮมไก่
อ่า
แล้วก็มีจะมีรวมเข้ามาหน่อยจะเป็นเบคอนค่ะอยากให้เพิ่มให้รสชาติมันกลมกล่อมมากขึ้น
อ๋อ แต่ทีนี้พอเข้ามาอยู่ในร้านแล้วเนี่ยก็จะเห็นบรรยากาศอันนี้คือความตั้งใจของเราที่อยากจะตกแต่งให้มีสไตล์แบบนี้
ค่ะเพราะว่าเป็นเป็นคนชอบสไตล์แบบนี้ค่ะชอบต้นไม้
ครับ แบบ ที่เรียกว่าเอ่อความเป็นท้องถิ่นเนาะ
ธรรมชาติ ค่ะ
มีโจทย์ที่วาดไว้ในในในความคิดตั้งแต่แรกไหมครับว่าถ้าเราจะเปิดพิซซ่า handmade เนี่ยต้อง แต่งร้านแบบนี้นะ
ก็ก็เป็นคนชอบชอบแต่งแบบนี้อยู่แล้วค่ะทีนี้ก็เลยคิดว่าถ้าเราจะทำร้านอะไรก็จะเราจะเป็นร้านขายอย่างอื่นหรือว่าขายนี้จะเราจะจะอยู่สไตล์นี้เพราะว่าที่บ้านก็เป็นสไตล์นี้ค่ะที่บ้านสร้างยังไม่ได้เป็นร้านค้าอะไรก็อยู่สไตล์นี้ค่ะ
อืม ครับ อ่า อ๋อ คือประกอบไปด้วยไม้
ชอบ ค่ะ
อ่ามีดินมีอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าด้วยเป็นของที่ระลึก ใครที่ผ่านไปผ่านมาที่อำเภอมัญจาคีรีก็จะมาซื้อของฝากกันที่นี่
ค่ะ
อันนี้เปิดมานานหรือยังครับ
อันแต่ว่าพวก
กับพิซซ่านี่อะไรเปิดก่อน
เสื้อผ้าเปิดก่อนเพราะว่าพวกพี่ทำโอท็อปใช่ไหมคะ
เสื้อผ้าไปก่อน อ๋อ
โอท็อปทำเสื้อผ้า
ครับ
ทีนี้ ช่วงหลังๆนี้มันมีโควิดใช่ไหมคะไม่ได้ออกแต่ก่อนจะออกไปที่เมืองทองไปนู่นไปนี่ก็เลยคิดว่าทำของกิน
อืม
เพราะพิซซ่าเราก็ถนัดพอทำได้แล้วก็เลยคิดว่าจะทำของกินทีนี้ของกินที่ไม่เหมือนใครที่ว่าเรามันหากินยากใช่ไหมคะก็เลยคิดว่าตั้งใจว่าลองทำพิซซ่าดูที่เราถนัดที่เราชอบทำ
ครับ อ่า ครับ
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าผลตอบรับเป็นยังไง
ผมตอนเราก็ดีค่ะประสบความสำเร็จเพราะว่าแต่ก่อนพี่ก็ทำอยู่ที่ในบ้าน
อ่าบ้านพี่อยู่ถัดจากที่นี่ไป
บ้านที่ ค่ะประมาณ สี่กิโลห้ากิโลนี่แหละค่ะ
สี่กิโลห้ากิโล
ค่ะ ค่ะ
ก็คือทำทำผ้าพื้นเมืองใช่ไหม
ค่ะผ้าพื้นเมือง
มีมีผ้าอะไรบ้างนะครับที่ทำอยู่
มีผ้าฝ้ายทอมือค่ะผ้าไหมผ้าอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ครับ อ่า
ว่าจะทำ ทำเป็นสินค้าโอท็อปมีทำกระเป๋ามีทำ
อ่า ครับ
เกี่ยวกับผ้านี่แหละค่ะ
อันนี้เป็นอาชีพเริ่มแรก
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ค่อยๆเรียกว่าทำความชอบของตัวเองให้มาเป็นอาชีพ
ค่ะ
นะครับก็คือพิซซ่านั่นเองนะครับที่ตามมานะฮะ แล้วกลเม็ดเคล็ดลับในการที่จะ เขาเรียกว่าทำธุรกิจในยุคโควิด ต้องทำยังไงอะพี่ มันลำบากเหมือนกันเนาะ
ก็ลำบากค่ะแต่ว่าเราก็ต้องพึ่งขายออนไลน์ใช่ไหมคะขายออนไลน์ส่วนมากจะขายออนไลน์
ครับ ออนไลน์ใช่ไหม ครับ
เพราะลูกค้าที่เราทำอยู่ตรงนี้ตลาดเป็นตลาดใหม่ใช่ไหมตลาดเปิดใหม่ ลูกค้าก็ยังจะไม่ค่อยรู้จักตลาดของเราแต่เราต้องใช้ค่ะตลาดต้นเพชรเป็นตลาดที่เปิดใหม่ยังเพิ่งไม่ถึงสองเดือน
ตลาดต้นเพชร ครับ
แต่ว่าเรา เราดึงลูกค้ามาจากโลกออนไลน์ค่ะจากออนไลน์
ออนไลน์นี่
คือ
เขาก็จะดูได้ทั่วไปเลย
ค่ะ คือเราจะสร้างเพจของเราขึ้นมาด้วยค่ะ
ครับ
คือเพจขายพิซซ่านี่แหละแล้วก็ไปเข้าที่กลุ่มของอำเภอของเราค่ะ
อ๋อ
ฝากฝากขายที่กลุ่มของอำเภอกลุ่มรักอำเภอมัญจาคีรีเขาก็จะ
โอเค
ช่วยเรา
ครับ
ขายช่วยโปรโมทให้ค่ะ
อืม ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวๆนี้เนาะ
ตอนนี้พี่ก็มีลูกค้าถึงในเมืองขอนแก่นนะคะ
โอ้ที่ไกลสุดไปถึงขอนแก่นเลย
ค่ะขอนแก่นก็ยังมีมาเป็นครอบครัวก็ยังมีค่ะ
โอ้ต้องบอกว่าหลายสิบกิโลนะฮะจากจากที่ตรงนี้
ค่ะขอนแก่น ขอนแก่นก็ยังมีในอำเภอมันจาห่างไปสิบสองกิโลก็ก็มาบ่อยค่ะส่วนมากคนย่านนี้ใช่ไหมคะก็เป็น
ก็สั่ง
คนก็จะยังยังไม่ค่อยรู้จักแต่ว่า
ครับ
เขามาจากออนไลน์ที่พี่ขายออนไลน์
อ่า
แล้วก็เคยมาครั้งนึงแล้วเขาก็อยากจะมาชมอีกไปทานอีกค่ะ
อื ม
นี่คือนี่คือเราความประทับใจของร้านของเราที่
แล้วแล้วการขนส่งนี่เป็นแบบไหน
อันนี้พี่ตอนนี้พี่ยังไม่ได้ขนส่งค่ะนี่เขาเข้ามาทานเองค่ะ
อืม อ๋อคือคือตามเพจมาแล้วก็มาที่ร้านเลยไม่ใช่ว่าเราส่งไปให้ที่บ้านนะอ๋อไม่มี
ค่ะตามเพจมาว่า ไม่ค่ะ
Delivery นะครับ
ค่ะตอนนี้ยังค่ะแต่ว่าวันข้างหน้าอาจจะมีถ้ามันนั้นนะไม่ใช่ไหมคะเพื่อความสะดวกค่ะต้องติดตาม
อ่า ต้องติดตาม ถ้าอยากรู้ข่าวสารของร้านกระซางเนี่ยนะฮะจะต้องทำยังไงครับเข้าไปในเพจไหนมีมีฝากเพจ
ก็มีเพจของ พิซซ่าร้านพิซซ่ากะซางนี่พี่จะมีเพจ แล้วนี่ก็จะไปทาง Facebook ค่ะ
อ๋อ
ทีนี้ แล้วก็เพจมันจานี้มันจะไป คนคนในกลุ่มจะเยอะใช่ไหมคะเป็นสองสามหมื่น
ครับ ครับ
ทีนี้ก็จะมีเพื่อนก็บอกต่อบอกต่อส่วนมากที่พี่ได้ลูกค้าจากในเมืองอีกอย่างหนึ่งคือ เพื่อนเพื่อนที่เขาอยู่แถวนี้ทำงานแถวนี้ใช่ไหมคะคนในเมืองเขาเห็นแล้วเขาก็มาชิมมาชิมแล้วเขาก็ไปแนะนำเพื่อนอีกทีหนึ่งว่า
ครับ ปากต่อปาก
ร้านนี้ค่ะปากต่อปากก็
อืม
ก็มีค่ะ
อ่านั่นแปลว่าได้รับการการันตีแล้วจากลูกค้านะครับว่าอร่อยจริงไม่อย่างนั้นไม่ขับรถ สี่สิบห้าสิบ โลจากขอนแก่นเข้ามาชิมถึงตำบลโพนเพกนะครับที่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับอยากให้ฝากร้านนิดนึงว่าอยู่ตำแหน่งไหนอยู่ตลาดอะไรนะพี่
อยู่อยู่ตลาดต้นเพชรค่ะ
ครับ
ตำบลพลเพชร
ตำบลโพนเพก
อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนี่แหละค่ะ
ครับถ้าเกิดว่ามาจากจังหวัดขอนแก่นก็ก็ยังไม่ถึงอำเภอมัญจาคีรีดี
ยังค่ะยังไม่ถึงค่ะ
นะฮะ ก็จะเจอกับตลาด ต้นเพชรก่อนนะฮะเป็นตลาดใหม่ที่ตอนนี้ทาง หน่วยงานราชการกำลังส่งเสริมเลย
ค่ะ
ว่าให้เอาของดีที่มีอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยมาขายกันให้เยอะที่สุด
ค่ะ
แล้วพี่บันดีเองก็เนี่ยแหละครับนำเอาผลผลิตนะฮะที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยโดยเฉพาะ การแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับเครื่องแต่งกายต่างๆที่เป็นผ้าไทยเนี่ยเอามาโชว์กันตรงนี้นะครับภายใต้แบรนด์กระซางแล้วก็มีพิซซ่าที่แตกยอดออกมาอีก พิซซ่าแอน
กระซาง
กระซาง ผมชอบชื่อร้านมากเลยอ่ะกระซางนะฮะนอกจากนั้นแล้วนะครับใครที่มาที่นี่มาทานอาหารให้อร่อยนะครับมาดูเสื้อผ้ากลับไปเป็นของฝากแล้วเนี่ย มาฟังเพลงก็ได้
ค่ะมีเพลงค่ะ
ยังไงครับยังไงยังไง
คือเพลงนี้ จัดขึ้นมาแบบสบายๆสำหรับ
ครับ
ใครที่อยากจะร้อง
อืม
เราก็ให้ร้องให้ร้องแบบ สบายใจอะไรค่ะ
มีเครื่องเสียงนะ
มีเครื่องเสียงทุกอย่างค่ะ
ที่จริงอ่ะมีดนตรีสดด้วยซ้ำไปหรือจะร้องคาราโอเกะก็ได้
ค่ะ ถ้า คนไหนชอบคาราโอเกะก็จะให้ร้องคาราโอเกะใครอยากร้องดนตรีสดก็มีร้องดนตรีสด
อ่า ครับ โอ้โห
คือคือแบบตามใจลูกค้าไปเลยค่ะ
เนี่ยกระซางไงกระซาง
ค่ะกระซางคือใครอยากทำอะไรมากระซาง
ครับผม ก็คือเอาใจลูกค้าแบบสุดๆนะครับเหมือนเป็นบ้านของตัวเองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทำตัวตามสบายๆเลยนะครับอ่ะพี่เชิญชวนลูกค้าให้เข้าร้านหน่อยครับ เชิญเลยฮะ
ก็ ฝากร้านด้วยนะคะร้านพิซซ่าเอกกระซางค่ะเดี๋ยวมาชิมดูค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ถ้ามาแล้วจะติดใจนะคะก็ลองมาดูค่ะ
อ่า พี่เขาบอกแล้วบอกว่าให้ชิม
ค่ะต้องต้องต้องชิม
ผมก็ถอดหน้ากากแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นขออนุญาตนะครับเริ่มต้นจาก ซีฟู้ดก่อนเลยนะครับซีฟู้ด นี่นะครับ โอ้ กุ้งนี่ น่ากินมาก ครับผม มีเคล็ดลับอะไรไหมครับพี่ที่พอจะบอกได้นะเอาที่พอจะบอกได้
เคล็ดลับใช่ไหมคะ
ใช่ความอร่อย
ความอร่อยนี่คือเราทำแล้วเราทำยังไงถึงลูกค้าถึงจะอร่อยจริงๆเราก็จะพูดถึงเครื่องต่างๆเราก็นี่ก็จะแบบเอาสุดๆหน้าแน่นๆไปเลยค่ะ
มีเชฟทั้งหมดกี่คนครับเนี่ยที่ช่วยกัน
มีเชฟตอนนี้อยู่สองคนค่ะ
สองคน
กับเพื่อนค่ะ
ครับแล้วเราต้องมาแบบเทสทดสอบรสชาติกันยังไงบ้างครับก่อนที่จะเปิดร้านเนี่ย
ค่ะ
ก่อนที่จะเปิดร้านเนี่ยครับมีการเอ่อเรียกว่า ปรับปรุงในเรื่องของรสชาติอะไรต่างๆลองผิดลองถูกกันมามากแค่ไหนกว่าที่จะเปิดร้านได้
ก็ก็ก็ลองถือลองถูกนี้แหละค่ะก็ ก็ก็ทำทานใช่ไหมคะทำให้ลูกๆทานเพื่อนทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ อ่า คือฟังจากหลายๆปาก
ค่ะก็ฟังอย่างหลายๆปาก
อืม ครับผม นี่นะฮะผมขออนุญาตนะครับ อืม อืม ผมว่าสองคำก็ไม่พอสองคำก็ไม่พอนะฮะ อร่อยจริงๆนะครับแล้วก็ต้องทานแบบตอนร้อนๆอุ่นๆอ๋อ
ค่ะร้อนๆค่ะมันต้องทานร้อนๆเพราะพิซซ่า
ครับผม
มันเป็นชีสใช่ไหมคะเวลามันโดนความเย็นแล้วมันจะเจ็บตัวเราต้องทานตอนร้อน
ครับ ทีนี้มะกอกดำนะครับ อืม มีความหนึบหนึบ
ๆค่ะเป็นเป็นรสชาติมันๆใช่ไหมคะ
หนึบหนึบมันๆนะครับก็ถือว่า แปลกดีคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับถ้าหากว่าอยากจะสัมผัสความอร่อยนะครับพิซซ่าแบบโฮมเมดบ้านๆเลยนะครับก็มากันที่ตลาดต้นเพชรตำบลโพนเพชรอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็มาเจอกับพี่วันดีแล้วก็ทีมงานได้เลยนะครับก็จะใส่เสื้อแบบเนี้ยกะซางนะฮะซึ่งถือว่าเป็นชื่อร้านที่โดดเด่นมากโดดเด่นจริงๆนะครับอ่ะก็มาอุดหนุนกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมการติดตามข่าวสารในเพจด้วยเนาะ อ่าร้านกะซางนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
อร่อยจริงๆครับเดี๋ยวเราจะทานให้หมดนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่กับคลิกไอเดียครั้งหน้าจะพาไปส่งเสริมในเรื่องของอาชีพที่ไหนยังไงเนี่ยก็ติดตามกันนะครับหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะแนะนำรายการของเรานะครับอยากจะให้ไปทำรายการเกี่ยวกับการส่งเสริมผู้ประกอบการนะครับแบบนี้เราต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับอ่ะเราทั้งหมดต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ภูป่าเปาะของเราที่นี่นะฮะมันจะเกิดจากชาวบ้านบุกรุกป่าสุดท้ายก็โดนจับ พอโดนจับก็เดือดร้อนถึงคณะกรรมการหมู่บ้าน นะครับต้องมาเคลียร์มาช่วยพูดเพื่อให้เจ้าหน้าที่เขาปล่อยตัวเจ้าหน้าที่เขาก็เออยินยอมแต่เอา คนที่ทำผิดนะครับมามายืนเข้าแถวกันถ่ายรูปก่อนพอมาถ่ายรูปนะครับเราเห็นภาพที่ เจ้าหน้าที่เขามาให้เนี่ย ฉากด้านหลังมันสวย นะครับมันสวยโดยเฉพาะเห็นตัวฟูจิเมืองเลยก็เลยมาปรึกษาหารือกับคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วก็ชาวบ้านด้วยก็เลยเป็นที่มาของการทำภูป่าเปาะ ปลื้มปลื้มมากที่เห็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วเขามีความสุข นะครับเกิดความอบอุ่นเกิดความสบายใจ นะครับในการที่มาเห็นธรรมชาติที่นี่เราจะเน้นให้นักท่องเที่ยวเที่ยว เพื่อการพักผ่อนหย่อนใจ นะครับที่เห็นนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเขารู้สึกประทับใจ ส่วนใหญ่ก็มาแล้วมาอีกนะครับก็ทาง เราผู้ให้บริการก็รู้สึกปลื้มใจประทับใจมากครับผม ที่นี่เราไม่อยากให้ มันสวยด้วยฝีมือมนุษย์ อยากให้สวยด้วยธรรมชาติจริงๆนะครับถามว่าเราทำอะไรบ้างก็มีการปลูกต้นไม้ปลูกป่า แต่จะเน้นเรื่องความอุดมสมบูรณ์ของป่า นะครับให้เป็นหลัก ให้สืบทอดถึงลูกหลานคืออยากให้ป่ามันยั่งยืนนะครับ